ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบของกร channel ครับ มื้อนี้ช่องแบบของกร channel จะพาพี่น้องมา ชมสวนบักทันครับ สวนพุทราพารวยครับ นี่ครับกำลัง เก็บ ขายอยู่ครับ พาพี่น้องไปชม ก่อนจะไป พูดคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นครับ สวน บักทันกางมุ้งครับ ท่านสามรถครับ พา เบิ่งรอบๆสวนไปก่อนครับ ตอนนี้กำลังเริ่มสุกครับ คือสวนนี่กางมุ้ง เบิดครับ เทิงข้างบนครับ แต่ว่าหญ้าข้างล่างนี่เฮาใส่การ ตัดเอาครับ ก็เกี่ยวไปงัวกินครับให้พี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวครับ นี่ครับบักทันครับ ดก บ่ต้องห่วงครับ ปลอดภัยจากสารเคมีแน่นอนครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่สารเคมีครับ คือการกางมุ้งมันข้อดีจะบ่มีการฉีดยาครับ เพราะว่า ตัดปัญหาเรื่องแมลงครับ นี่คือล่อแมลง ผีเสื้อกลางคืนครับ ชมไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นครับ คือฝั่งนี้กับบ่หลายต้นปานใดครับ ประมาณเจ็ดสิบกว่าต้นครับแต่ว่าอีก ฝั่งต่อไปที่บ่ได้กางมุ้งครับคือ สามร้อยกว่าต้นครับ กางมุ้งเบิดทั้งสวนเลยครับ ตอนนี้เราจะกางที่ เป็นหมากก่อนครับ รุ่นที่พ้นเป็นหมากเราก็บ่ทันกางครับ เลาะส้มไปก่อนเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของสวนครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปคุยกับเจ้าของสวนเพิ่น พ่อเจ้าของสวนเพิ่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อนะครับว่าชื่อว่าหยังครับ
คุณแม่ไพ่มณีบุธาพรค่ะ สวนพุทราพารวยค่ะ
อยู่บ้านใดนอ
อยู่บ้านดอนซี่ค่ะ
ตำบล
ตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
บอกเบอร์โทรเพิ่นพร้อมนะครับเพื่อสนใจพี่น้องสนใจอยากกินบักท่านครับ
เบอร์โทรกับศูนย์แปดศูนย์สี่หกห้าสี่ห้าศูนย์เก้าค่ะ
ครับคันถามพี่น้องท่านใดสนใจอยากกินบักท่านครับปลอดสารพิษเห็นว่าติดต่อสื่อน้ำเพิ่นได้ครับ ปลูกมาจากปีแล้วครับเลย
ตอนนี้กำลัง ปลูกมาเลย เจ็ดแปดปีแล้วล่ะค่ะ
เป็นหยังยังมาปลูกท่าน
จะปลูกลองเบิ่งนี่แล้ว เพื่อมันเสริมรายได้ เสริมรายได้ดำเฮ็ดนาพร้อมกับเฮ็ดสวนพร้อม
คือเห็นกลางมุงนี่ครับดิ
กางมุ้งป้องกันแมลง
มันมันประโยชน์มันดี หลายบอกกลางมุง
ประโยชน์มันก็ดีหลายอีหลีล่ะ บ่มี หยังมารบกวน
พวกยาเคมีบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่ยาเคมีเลย
ผู้กินนี่ก็คือบ่ต้องห่วง
ผู้กินก็บ่ต้องห่วงเลยกิน
ปลอดภัย ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ
ได้
นี่ครับสำหรับเจ้าของสวนเพิ่นว่า
ให้พี่น้องต้องการก็มาเด้อค่ะ
ท่านครับ เพราะช่วงนี้กำลังออกบางท่านกำลังสุกครับ
ออกจากบ้านประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยเมตรดีละค่ะบ่ไกลบ้าน
ถนนแบบดีครับมาสวนครับ
กำลังเริ่มสุกตอนนี้
ถนนลาดยางครับ
ดกโพดต้นนี้ก็ได้ดกอีหลี
มันดกครับดกแล้วก็ผลเสียก็คือมัน
มันหล่น
มันมันหล่นครับหล่นเต็มพื้นนะครับ
หล่นก็กินได้อยู่หล่นก็ได้
บ่แม่นว่า บ่หล่นครับ ครับนี่ครับคือสวนเพิ่นสวนแบบปลอดภัยครับปลอดภัยจากสารเคมีครับ ถ้าพี่น้อง
เขาสวนก็ยังบ่
อยากกินก็คือ
กินได้ตลอด
มาติดต่อกินได้ครับ เก็บพร้อมกินพร้อมได้ครับบ่ต้องห่วงกับการ ล้างครับบ่ล้างก็กินได้ครับ
บ่ต้องล้างกินเลย
ปลอดภัยอีดีครับสำหรับ พุทรา สามรสหรือบักท่านสามรสครับอยู่ที่สวนพุทราพารวยครับ ถ้าสนใจอยากกินอยาก เอาไปขายครับก็ติดต่อมาเบอร์โทรที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะ เก็บส่งให้ครับ ราคา เป็นกันเองครับ ราคาส่งราคา ตลาดก็แล้วแต่จะมาติดต่อสื่อครับ สำหรับ พุทราสามรสครับสวนพุทราพารวยบ้านดอนซีตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญครับ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าเขากางมุ้งเบิดทั้งสวนครับ เน้นความปลอดภัยให้ เจ้าของแล้วก็ ผู้บริโภคครับ สำหรับการ พาพี่น้อง เขาเยี่ยมชม สวนพุทราพารวย ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ